เนี้ยแฟชั่นกว่า
แฟชั่นกว่า 059
ส่งของเวียดนาม
059 ก็ว่าประมาณหนึ่งแล้วนะแต่ตัวเนี้ยเกรดส่งเวียดนามเขาโรงงานเขาบอกมาว่ามันจะสวยกว่าแต่ว่าดูกันหน้าไลฟ์
แต่ราคาก็ไม่ได้แรงเท่ากับพวกเมื่อกี้พวกกี้จะขายเป็นตัวอันนี้ยังขายเป็นน้ำหนักอยู่ลูกค้า
ใช่ใช่ อันนี้จะมาเป็นแบบ45 โลเหมือนเดิมงานเวียดเหมือนกันเกรดส่งเวียดนะลูกค้า โอ๊ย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 แป๊บนึง
ว้าวป้าย
มีกี่ลูกอ่ะ 60L
ล่วงมาก็เป็นขอบเลยอ่ะ
60L มีกี่ลูก
60 L มี10ค่ะ
มีแค่10ลูกลูกค้า มีแค่10ลูก feeling รวมแฟชั่นเหมือน059อันนี้แขนยาวแต่ว่าเป็นแขนยาว
เดี๋ยวสักครู่นะแอดพลอยเดี๋ยวเช็คให้แอดพลอยโทรไปก่อน
เดี๋ยวเช็คจำนวนก่อนให้ดูงานก่อนนะลูกค้า ให้ดูงานก่อนอันนี้เน้นๆแขนยาวเนาะพี่เนาะ
059อยู่ไงล่ะทีนี้
โอ๊ยแป๊บนึงนะอุ้ยโทษค่ะ
059อยู่
มันเป็นยังอันนี้มันเป็นแขนยาวปะแขนยาวล้วนปะหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูงานเลยนะพี่นะ
มีปลายทาง
ขอดูงานก่อนตอนนี้ยังไม่มีเก็บปลายทางนะพี่นะ
มาซื้อหน้าโกดังได้นะ
ใช่
แต่ว่างานแพนด้าคือจะปล่อยของวันที่15นะลูกค้า
ใช่
ต้องรอเช็คเข้าสต็อก
นะคะตอนนี้ก็คือเราจะเปิดให้ลูกค้าจองออนไลน์ก่อนเนาะแล้วก็วันที่15เนี่ยสามารถเข้ามารับเองหรือว่ามาซื้อหน้าโกดังได้นะคะ
มาโกยลงมาหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตตัดโกยนิดนึงนะเพราะว่าก้อนมันจะโคลนมันสูงนิดนึงพี่
อุ้ย
นะคะตกประมาณ400-500เอ้ยไม่ถึงโทษทีไปจำงาน90โลอันนี้45โลลูกค้ามันจะอยู่ประมาณ200-300ตัวนะ
มาแบบสวยๆทั้งนั้น มี9ลูกลงรีวิวจ้ะ
200มีแค่9กระสอบเท่านั้นเองเหรอ
โชว์ไปเลยทุกตัว
เอาอีกแล้วอ่ะ
วิวแอดพลอย
พองานสวยๆหนูอยากให้มีเยอะๆมากเลยอ่ะ
อุ้ยแม่หนูอยากได้เลยเสือ
เป็นกางเกงด้วยนะ
แม่เสือสาว นายตาสวย
ลายเสือที่เพื่อนอยากได้
คล้ายๆ059 9คล้ายๆแต่ว่าอันนี้จะเป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งค่ะพี่เกรดที่เขาทำส่งเวียดนามเพราะฉะนั้นมันก็จะ แกเอาไงอะ แกเอาไงอะแป๊บนะแกเอาไงอะเซนจับเอวดิจับเอวดิแกเอาไงอะนี่แกเอาไงข้างหลังข้างหลังหนูข้างหลังนี่แกเอาไง
วิแรงมากเวียดนามแรงค่ะ
60L เจอคนแรง ราคาอยู่ที่ 4,200 บาทนะลูกค้า ช่ำ ประมาณ
แบบลูกค้าไม่ต้องคัดทิ้งเยอะ
200-300 ตัว ไม่ต้องคัดทิ้งใช่
หางน้อย หัวเน้นๆไปเลย
เกรดนี้คือเกรดคนที่อยากได้เน้นเน้นหัวเน้นเน้นแฟชั่นเวียดอะแทบจะเป็นแฟชั่นเวียดปะที่เขาสวยๆกันอะลูกค้า crop มีแขนยาวมีแขนสั้นก็มีนะคะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยคละเนื้อผ้าลูกค้านะคะแบบนี้เลยทรงเกาหลีที่อยากได้กันน่ะลูกค้าอยู่ในลูกนี้หมดเลยนะคะงานซิลเนี่ยเชิ้ตดูดิยังแฟชั่นขนาดนี้ 4,200
รหัสกระสอบรีวิวพอพาน33
ลูกรีวิวพอพาน33ค่ะพี่ ลูกรีวิวพอพาน33จัดไปเลยค่ะลูกค้าทรงโคตรสวยนี่อันนี้ซูมใกล้ๆได้ไหมว่าเป็นลูกไม้แขนตุ๊กตา น่ารัก ลูกค้าเกรดงานคัดทรงอ่ะพูดง่ายๆอันเนี้ย feel งานคัดทรงของเขาที่เขาทำคือโรงงานเขาจะมีหลายสเปคหลายราคาไงลูกค้าถ้ารีวิวโซเอาค่ะสวย อันเนี้ย <laughs> คอยตัดพ้ออย่างนั้นนะเนี่ยลูกค้างานใหม่ฉ่ำเลยลูก45โล 4,200 ถ้าตีเทียบงานญี่ปุ่นแบบเกรด cotton เกรดงานแฟชั่นน่ะลูกค้าพอกันเลยตัวนี้กลับสวยกว่าด้วยแรงมาก ลูกใหม่ P25 ค่ะใครเอาลูกใหม่พิมพ์ตัว P25 ลูกค้าหรือว่า P25 ใครเอาลูกใหม่ 4,200 พิมพ์ P25 ได้เลยงาน45โล มีแค่10มีแค่9ลูกมีแค่9ลูกลูกค้าคอบัวเนี่ยเกรดคัดทรงแฟชั่นแล้วเพราะฉะนั้นสวยแน่นอนค่ะเอาไปไม่ผิดหวังลูกค้าไม่ต้องคัดทิ้งไม่ต้องคัดซักซ่อมทรงสวยงานเนี่ยน่ารักนี่เอาไม่ ป้ายห้อยเลยลูกค้ามีแค่นี้เอาอีกแล้วว่าทำไมมันมาน้อย <laughs> ให้มันมาเยอะๆอ่ะ ลูกค้า ใครเอาพิมพ์ตัว P25 ใช่ไหมใช่ปะวะ P25 พูดรหัสเองลืมเองใครเอามากกว่า1พิมพ์เท่ากับจำนวนต่อท้ายมาด้วย
แรงมาก ตอนนี้เหลือ4แล้ว
ตอนนี้เหลือ4ลูกลูกค้าไปเร็วมากเหลือ4ลูกใครจะเอาพิมพ์เลย P25 นะคะ P25 ค่ะพี่ น่ารักมาก ลูก 45 โลก็ตก 200-300 ตัวอยู่แล้วเนี่ยเกรดเหมือนงาน IG พวกวิดอิทเนเจอร์ใครเคยเดินห้างหรือแบบเป็นสายแบบเสื้อผ้า IG เหมือนกันลูกค้าโอ้โห แอดพิงใครได้ลูกรีวิวเนี่ย ลูกรีวิวขายไปแล้วตอนนี้คือ F ลูกใหม่กันได้เลยค่ะพี่เกรดงานส่งเวียดเกรดงานสวย นี่อุ๊ย Uniqlo ค่ะแรงมากเป็นแบบคอแฟชั่นตุ๊กตา Uniqlo ลูกค้า P25 เหลือกี่ลูก4ลูกแล้วนะลูกค้าแค่4ลูกนะคะเจอกันอีกทีคือรอบนู่นเลยนะลูกค้าต้นเดือนหน้านะคะใครจะเอามากกว่า1ไปคัดงานหัวขายยาวๆถึงสิ้นเดือนพิมพ์มากกว่า1ลูกได้เลยพิมพ์เท่ากับ2เท่ากับ3ต่อท้ายมาได้เลยลูกค้านะคะสวยอ่ะ สวยอ่ะเป็นงานแบบปัดไหล่อย่างเงี้ยปัดไหล่2ชั้นปะ ลูกค้า เอาไปเถอะเชื่อพลอยโคตรสวยเนี่ย
ลูกค้ากลับมาเอาอีก
นี่แล้วจะกลับมาเอาอีกมันจะไม่มีของแล้วเพราะฉะนั้นซื้อตุนไปเลยจ้ะ
ส่งมาแต่ละตัว
เพราะฉะนั้น ลูกค้า ซื้อตุนไปเลยเพราะว่ารอขายหมดแล้วกลับมาเอาใหม่
3
ไม่เหลือแล้ว
สุดท้ายค่ะ
ไม่เหลือแล้วนะพี่อันนี้กระดุมหน้านะไปติดกระดุมเพิ่มแบบนี้น่ารักลายดอกแขนตุ๊กตาลูกค้าขา ตกตัวเท่าไหร่อ่ะ 4,200 หารซัก200ตัวอะเบเบ้เบเบ้200ตัวพอลูกค้า เนี่ย
7 บาท20 บาท
ตกทุนประมาณ22หนูตีเผื่อค่าส่งให้ด้วยลูกค้า ตกทุนประมาณตัว22พี่นึกถึงแฟชั่นซักอบรีดเรียบร้อยแฟชั่น82ตัว150อันนี้เกรดนี้ได้เลยแฟชั่นแบบ82ตัว150ได้สบายเลยค่ะพี่ทรงเชิ้ตก็ไม่ได้เชิ้ตธรรมดานะเชิ้ตแฟชั่นดูดินะคะเกรดขึ้นห้างได้เลยเพราะตัวนี้คัดมาแล้วอ่ะลูกค้าน่ารักมากเหลือเท่าไหร่ เหลือลูกเดียวลูกค้า เหลือแค่ลูกเดียวแล้วนี่งานคอบัวน่ารักมากเหลือแค่ลูกเดียวลูกสุดท้ายใครจะรับพิมพ์มาเลย P25 เดี๋ยวหมดนะ
เดี๋ยวตอนที่เขาขายหมดทำแบบ action แบบแรงๆอ่ะ
ลูกค้าสีสวยมากโทนสีก็มินิมอลลายดอกรุ่นนี้ติดดำก็เป็นดำแฟชั่นดำสวยมะ
อุ้ยของคุณแม่สวยมาก
แม่สวยมากสายเดี่ยวแขนตุ๊กตางานคอบัวนะคะแล้ว059จะอยู่โซเอาแล้วเลยเลิศ ใครได้ลูกรีวิวกรีดหนูบอกเลย
ตัวนี้สวยมากเลย
คือลูกรีวิวก็ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าหนูก็รอเปิดงานข้างในเหมือนกันไม่รู้เลยว่ามันเป็นงานประมาณไหน <laughs> พอเห็นงานแล้วคือแบบพี่เอาไปเถอะจริงสวยมากแป๊บนึงนะ
เคลียร์เลยลูกค้า
หูถ้างั้นก็คือแบบมูฟเลย059เอาตัวนี้ <laughs> เอาตัวนี้มาเลยเอาตัวนี้มาเลยเอาอีก ฉันขอตัวนี้
059
ฉันขอเอาเบอร์นี้มาขายอย่างเดียวเลยแต่059ก็ได้เพราะว่า059ก็จะราคาถูกลงลูกค้า
แต่ก็คัดหัวได้เยอะ
ใช่คัดหัวได้เยอะลูกค้าเอาไปปนกันได้059ก็ยังดีเดี๋ยวจริงๆจะเปิด059ให้ดูด้วยลูกค้า อุ้ยขอบ อุ้ย อู่แก๊งนี้คืออะไรขอบหรอแก๊งขอบหรอแรงมากลูกค้า
มันเป็นเชิ้ตแต่ว่าเชิ้ตมันดูสไตล์แบบเกาหลีมากเลยนะ
ตัวนี้โซเอาแล้วนะพี่10ลูกเอ้ย9ลูกขออภัย9ลูกหมดเรียบร้อยค่ะ หมดแล้วนี่ น่ารักมาก
มันเป็นสไตล์แบบว่าเกาหลีผสมเวียดนาม
ใช่ หัวแบบที่เราหากันเลยอ่ะพี่ นะเอาหัวแบบที่เราหานี่งานอะไรอันนี้เป็นป้ายแพนด้าค่ะพี่เป็นงานป้ายแพนด้าโรงงานจีนรหัส 60L
ถูกไหม
นะคะแพนด้า 60L แต่ว่าโรงงานที่แพ็คเป็นจีนแต่ว่าเราอันนี้เขาเป็นเกรดสเปคที่เขาส่งไปเวียดนามนะเราก็ไปต่อของเขามาเป็นสเปคที่เอาไว้ส่งไปเวียดค่ะพี่ก็คือมันจะคัดแฟชั่นมากๆ
จ้า ค่ะ พอเห็นงานอย่างเงี้ยแล้วอยาก
เกือบทั้งลูกเลย ตัวไหนก็ได้อะพี่งานหัวออกสะบัดเลยอะ มันแบบว่าทุกทีเราต้องไปคัดไปเปิดเนาะลุ้นทรงแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือมาให้ทั้งลูก <laughs> ตัวไหนก็ได้สวยมากจริงๆหัวสะบัดเลยอะหัวเยอะมากเอาทรงเชิ้ตแต่เป็นเชิ้ตแบบงาน slim นะแต่เป็นผ้าเหมือนผ้าที่เขาทำใน IG สวยผ้าซิว ลูกค้าโอ๊ย แม่เอาอะไรอะสวยขนาดนี้
อันเนี้ย
คอบัว
เห็นแล้วแบบว่าน้ำตาจะไหล เออน้ำตาจะไหลสวยใจประทับใจ
<laughs> น้ำตาจะไหล สมกับที่รอโรงงานมาเดี๋ยวไปรอบนี้ก็คือกลายเป็นว่ารอบนี้เดี๋ยวต้องไปดีลกับโรงงานว่าขอเยอะๆอีก
แต่ถ้าอันนี้หมดก็ไปเอา059
059 ได้ใช่ใครไม่ทันล็อตนี้ลูกนี้รหัสนี้ไปดู 059 เดี๋ยวเปิดให้ดูเหมือนกันก็อาจจะแบบว่า drop ราคาลงมานิดนึงลูกค้าก็ขายถูกแนวขายถูกแนวลงตลาดเล่นได้เหมือนกันจ้ะนะคะเดี๋ยวไปดู 059 อีกตัวนึงแต่นี้น่ารักอ่ะใครมาเคยขอแบบคอบัวเยอะๆขอแขนตุ๊กตาอย่างเงี้ย ลูกค้า พลอยก็ไม่เคยเจอ <laughs> พลอยก็ไม่เคยเจอเปิดมาก็หลายเบอร์
ยืดข่าวไปยังคะพี่พลอย
ยืดขาวไปแล้วค่ะพี่ตอนนี้จะเหลือแต่ยืดสียังไม่ได้เปิดนะยืดสีมารออยู่แล้วยังไม่ได้เปิดให้ ยืดสียังไม่ได้เปิดให้เกงเวียดไปหมดแล้วเรียบร้อยครบทุกเบอร์ใช่ไหมงานเวียดเราหมดแล้วเนาะ งานเวียดเรามีอีกปะ
ดีมากเลยอ่ะ
งานเวียดเรามีอีกไหมวะ
ขนาดพี่นี้นะ
เนี่ยเชิ้ตนะพี่ดูดิแต่เป็นเชิ้ตแฟชั่นแบบเนี้ยบางทีมันก็เป็นอะไหล่สวยๆอ๋อเหลือ
ว่าเกรดเอเลย
ไหมพรมเหลือไหมพรมเวียดอีกตัวหนึ่งพี่ไหมพรมเป็นไหมพรมแขนยาว เหลือรุ่นนั้นอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่ารักมาก ดูดิ น่ารักเลยลูกค้าจึ้งสวยล็อตหน้านะ 60L นะลูกค้าล็อตหน้า 60L ป้ายแพนด้านะคะ 60L นะ 4,200 บาท 4,200 บาทลูกค้า โคตรสวยเลย เฮ้ยอันนี้เป็นยังไงแป๊บนึงนะอ่ะเซนเซ แม่ แล้วได้ลูกหนึ่งประมาณ200-300ตัวนะแทบไม่ต้องคัดทิ้งเลยพี่นึกออกไหมพี่ใช้ได้ทุกตัวเลยอาจจะมีหลุดแบงค์แหละแบบนิดๆหน่อยๆตัวกระดุมหลุดกระดุมหายกระดุมไม่ครบอาจจะมีไปบ้างนะลูกค้าแต่ว่าโดยรวมแล้วยังไงก็คุ้ม ยังไงก็คุ้มเกินคุ้ม อันเนี้ยไปเวแบบ82ตัว150ได้เลยเกรดประมาณนั้นนะพี่นะไม่ต้องแยกหัวหางเลย ได้มากกว่านั้นด้วยจริงๆ สวย นี่ สวยเลย สวยเลยล็อตนี้ ลูกค้าเดี๋ยวไปออเดอร์โรงงานมาให้อีก <laughs> เดี๋ยวไปสั่งโรงงานมาให้อีกหมดยังหมดยัง